ถ่ายได้
อะไร
รถวิ่งวิ่งแล้วไม่ว่าไม่ไหว
นี่คืออะไร ใครอยากได้นี้บ้าง
อะไรอะ
อะไรมันคือ
อยากไหมอยากไหม
อะไร
อะไร
ถ้าอยาก
เหมือนเดิมให้ก็ได้ไม่อยากก็ได้เหมือนเดิม
มันไม่ได้มาง่ายๆครับ มันต้องฉูชี่ครับ
คืออะไรฉูชี่คืออะไร
ใครสายตาไวกว่าก็ชนะไป เอาไงดีไล่ฉูชี่เลยดีไหม
คืออะไรอ่ะคืออะไรเนี่ยคืออะไร
เป่ายิงฉุบเออเฮ้ยฉูชี่มัน
อะไรอ่ะ
ของใต้นี่หว่าลืม
ภาษาใต้เปล่า
ใช่
เอาเลยครับไปไปไม่ไปไม่เป่ายิงฉุบครับเป่ายิงฉุบกันเองเลย
โอ้ท่านชายจะเป่าไงล่ะเป่ายิงฉุบเอาของ
โอเคไหม แข่งกันเลยครับเป่าเป่ายิงฉุบกันเลยครับผม ค้อนกรรไกรกระดาษครับ
อ้าวแล้วแข่งกับใครอ่ะ
แข่งกับใคร
อะไรนะ
แข่งกับใครอ่ะ
ฮะ
ใครแข่งกับใคร
แข่งกันเองนั่นแหละ ที่เป็นคู่อ่ะ
อ๋อ เอาละ
เอาเลยครับใครได้ผู้ใครใครผู้ชนะยกมือไว้ก่อนเลยฮะ
มา
นั่งคนเดียวอ่ะ
ไม่น้องปอกับน้องจิ๋มแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เหลือเศษไหมบัสอันนี้ถ้าเหลือเศษมาเป่ากับไปนะ
ไม่ใหญ่นี่ไงพี่เต้ชนะไปเลย
เอาเลยเอาเลยได้ผู้ชนะก็เป่าข้ามแถวเลยครับ ไหนๆสองใครชนะไหนสองใครชนะ
ชนะ
มาแล้วเป่ากันเองเร็วอ่าเราลองไหมไหม
ว่าเดี๋ยวยังไม่ชนะ
อ๋อใช้โควต้าเราเล่น
ใครชนะ
พี่อุ้มใช้โควต้า
ใครชนะกุ้งชนะ ไม่เป่ายังไงเนี่ยงงไปหมดแล้วเล่นใหม่เล่นใหม่
ไหนเหลือสองคนมาเลยมาข้างหน้าเลยมาเจอ มาเจอกันซะหน่อย
ก็เป่าคู่แล้วแล้วไงต่อแล้วทำไงต่อ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เป่าแล้วก่อน
เอาเป่าไม่เล่นเหรอเล่นไปแล้วแข่งเล่นก่อนเล่นเนี่ยเล่น
ไอ้อุ้มชนะไปเลย นี่นี่ชนะ
อ่ะเล่น
เอายัง
พี่อุ้มเขาเล่นไปแล้วไง
ไม่ใช่ก็แบบหาคนข้างหลัง
สองสาม
อ่ะอย่างนี้พี่ก็ชนะ พี่ชนะเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ต้องแข่งกับปอกัน
ไม่เล่นไปแล้ว
อ่ะพี่พี่ชนะอยู่
อ่าใช่ค่ะก็แข่ง
แถวนี้หรือเอาแถวนี้
ก็คือสลับแถวกัน สลับแถวแล้วก็ค่อยๆไล่ไป
หนึ่ง
เออเนี่ยมาข้างหลังหรือให้นี้ใช่ไหมคะ
สลับกันก่อน สลับแถวเสร็จแล้วก็สลับกับข้างหลัง
บุคคล
นี่ไง
อ่าอันนี้นี่เป่ากันก่อนค่ะใช่
นี่ไงใครชนะก็แข่งกับ พี่ขวัญ
อ่าอย่างนั้นก็เดี๋ยว
มา
ไปแข่งกับไบร์ท
เรามาเจอกันมาพี่ยังต้องแข่งกับขวัญต่อ
มาเลยครับสองคนสุดท้าย แข่งกับบัสเกต
ไม่ต้องแข่ง ไม่ได้แข่งกับขวัญเลยแต่รางวัลนี้ให้ให้น้องแว่นน้องแว่นเขาอยากได้รางวัลเอาเล่นให้
อายุน้อยทั้งคู่
ไม่เป็นไรให้น้องวันเลยก็ได้
ให้ไปเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาเอาเลยมาเลย
แล้วพอได้แล้วก็ให้แว่น ป๊อปมา หนึ่งจองจ้ำ
แข่งกับไบร์ทแข่งกับไบร์ททำไมอ่ะ ไม่เอาชนะ ไบร์ทชนะแล้วไบร์ทมันก็ได้ของไป
เอาทำไมอ่ะ
ไม่มีแล้ว
อ่าฮะ
ไปไปรับน้องแว่นไป
ครับผมป้าขวัญสุดหล่ออ่า
สมหวังแล้ว
อะไรหรอมันคืออะไรไม่รู้
นี่ทั้งหมดได้ของไบไปกี่คนเนี่ยมันบัสอ่ะ
ได้อะไร
ของที่ไบให้อ่ะ
นึกว่าต้องเล่นกับไบร์ทเล่นกับไบร์ทก็ไม่ได้
ที่ตีนี่เยอะสุดเลยนะ
อย่างนั้นแกก็ได้อุ้ม
สังเกตสังเกตจากคนใช้รองพื้น
ใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะ
บอกโอนอีกแล้วฉันคนนี้ พอดีน้องแว่นขอไว้นะเมื่อวานแล้วพอดีให้น้องวันก่อน